แหนมเนืองของเรา มีแต่คนบอกมาว่ากินผลไม้ไม่อ้วนกินผลไม้แทนอาหารเย็นได้เลยนี่แหละค่ะก็เลยจะไปเอาทุเรียนมากินนะคะ
ไปเอาทุเรียนมากินนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ตู้สายแหลกเด้อตอนนี้คือบ่ายสองนะคะ เป็นวันหยุด เดี๋ยววันนี้จะไปไหนไปทำอะไรก็คือไม่ได้ทำอะไรหรอกวันหยุดโฟนก็พักผ่อนเฉยๆ จะไปโสดเจ๊งก่อนแต่ว่าอยากกินทุเรียนอ่ะ ต้องไปหาพี่อาร์ต ในรถตอนนี้เด้อ โอ้ มีแต่คนบอกมาว่ากินผลไม้ไม่อ้วนกินผลไม้แทนอาหารเย็นได้เลยนี่แหละค่ะก็เลยจะไปเอาทุเรียนมากินนะคะ
เอาทุเรียนมากินนะคะ
ทุกคนคะ ทุเรียนหมด เฟลไปแล้วหนึ่งแมตช์ หนึ่งแมตช์ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกับน้าป๊อกนะคะที่ร้านโสเจงได้ข่าวว่าน้าป๊อกกำลังจะตำส้มตำนะแต่ก็อยากกิน แหนมเนือง อยู่เด้อ อยู่ที่ร้านแหนมเนืองคุณไพนะคะ บุรีรัมย์แหนมเนืองคุณไพ ไม่ใช่สิบุรีรัมย์คุณไพแหนมเนืองบายเจ๊ไพ นะคะพูดชื่อร้านไม่เคยถูกเลยเด้อ พูดชื่อไม่เคยถูกเลยนะ ที่หลังร้านโสเจงแล้วนะคะ กับ แหนมเนืองของเรา ใช่ก็คือ ตอนนี้ยังนั่งกินคนเดียวอยู่นะคะทุกคนเขามีภารกิจโน่นนั่นนี่ มีกุ้งพันอ้อยแหนมเนืองชุดกลางน้ำจิ้มสองฝั่ง ผักนะจ๊ะ ไม่ได้กินทุเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะ กินแหนมเนืองก็ได้ แป้งนะคะโฟนจะจุ่มแค่นี้ แค่นี้เลย ใส่ไป
นี่กินนี่บุญเด่นนู้นเด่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 นถ่ายรูปเด้
มือเหี่ยว นี่มาดามนะคะทุกคน มาดามใส่ซีทรู ลูกไม้ อะไรติดแก้มก็ไม่รู้
นี่เห็นผักไหมคะ ที่แก่แดกหาผัก
เออ สิแตกแดกหาผัก
เบอร์ปอนมันรับไม่ได้แต่เบอร์ฉันมันน่า
อู้
ไปเถอะจริง แต่ที่กรุงเทพอะขายเล็กกว่านี้แล้วเขาให้กินทั้งอันทั้งอ้อยเลยไง
อู้มันอร่อยเดี๋ยว
กรอบๆอืมหยิบกินไหม
lunch time นะคะกับ
แล้วก็หยิบกินเลยนะ
มาดามโสดเจ๊ง
อืม ใส่สีหรือไง
ก็เขาให้มา
อืม
โอ้ยพูดภาษาอังกฤษอยู่
S อ่า
<laughs>
ไอ elephant
มี elephant มีสางพร้อม
เจ้า ฮัลโหล
<laughs> จะกินข้าวก่อนนะคะทุกคน คุณไพแหนมเนือง
คุณไพแหนมเนืองค่ะ
อันนี้มีกุ้งพันอ้อย แต่นี้คำนี้กินแบบผู้ดีอังกฤษ ตอนนี้มีภารกิจแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คือ ไปรับหมาที่ ทำหมัน พาน้องมาทำหมันคือน้องข้าวจี่นะคะ ข้าวจี่จะเป็น หมาประจำบ้านประจำ ร้านโสเจงที่แบบ ไม่มีปากไม่มีเสียง แต่ว่าน้องติดสัตว์ก็เลยต้องแบบ พามาทำหมัน ให้เรียบร้อย เพราะว่าผู้ชายบุกเข้าบ้านค่ะทุกคน นู่นข้าวจี่ใส่ลำโพง มาเร็วนะคะ มาเร็ว น้องข้าวจี่ใส่ลำโพง ที่ใส่ลำโพงเพราะว่าไม่ให้เลียแผลตัวเองนะครับ มาแล้ว ข้าวจี่
ค่ะอ้วน ไหนดูหน้ามัน เฮ้ยเย้ย
หมาลำโพง
เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะคุณสวย
ไปกลับบ้าน ต้องใส่แมสก่อนนะคะ ก่อนที่จะ ลงไปข้างล่าง มาหาน้องสาวด้วยนะคะ ที่ร้าน เอ็กเช Buffet นะ นู้นมันนั่งอยู่ตรงนู้น คนคือประเด็นอะ โฟนอะกินข้าวมาแล้ว อย่างที่ทุกคนเห็นอะคือโฟนกิน แหนมเนืองมาเนาะ จะให้กินอีกก็แบบ ยังไงอยู่อ่ะ นี่มา มาหาน้องสาวนะคะ นี่มัน ล่าสุดคือมากินหมูกระทะต่อนะคะทุกคน ตัวแตกไปเลย อีนี่มันบังคับกินหมูกระทะต่อนะคะ อิ่มแล้วนะคะ น้องสาวกำลังจ่ายเงิน เราชนะบัตรสวัสดิการแล้วก็มีคนละครึ่งนะคะ ใช้ได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะไปเดินงาน เกษตรแฟร์ ก่อนเด้อ ตอนนี้อยู่งานเกษตรแฟร์นะคะ No สำหรับใครนะคะที่ในช่วงนี้วันที่ ยี่สิบหก ถึง หก มีนานะคะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึง หก มีนาเนี่ย ไม่รู้จะ ไปไหนนะคะ ก็มาเดินที่งานเกษตรแฟร์ได้ที่ วิทยาลัยเกษตรนะคะ ตรงวงเวียนช้างพอดีเด้อ ก็มี สินค้าใดๆเอ่ย ต่างๆนานา ให้ได้เลือกช้อปปิ้งตามประสาคนรวย <laughs> มีตั้งแต่ ยี่สิบ บาทนะคะ ต้นมงต้นไม้
ตรงนี้ไม่มีค่ะ มีแต่ผ้าเต็นท์
มีอาหารการกินมี ขนม สายไหม สายไหมอยุธยา สาลีสุพร แฮมสเตอร์นะคะ พันธุ์ใจแอนต่างๆเนาะ No No วันนี้ขอบคุณ น้องอิงมากๆเลยนะคะที่ ถูกบังคับมาเป็นเพื่อน
ไปถนนคนเดินต่อ
จะไปคนเดียวเหรอ
แบตจะหมด
ได้
ใกล้ไป
ฮัลโหลค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่ห้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ไปหลายที่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนคนเดินไปบ้านโสเจง แล้วก็ไป X Chef แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือเกษตรแฟร์นะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่จะได้มาก็จะเป็นของกินนะคะ อันนี้ก็โรตีสายไหม ป๊อปคอร์น และ จากพี่หมี มีน้ำปลาด้วยอยู่ข้างหลัง จากพี่หมีนะคะ พี่หมีกินเที่ยวบุรีรัมย์ตัวเนี้ยจะขอรีวิววันหลังนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆ อันนี้จะเป็นของพี่ต๋องตะลอนแดก แล้วก็จะเป็นของโกแมนนะคะ พี่หมีฝากมาให้ วันนี้ตู้สายแหลกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตู้สายแหลกด้วยนะคะ หรือใครอยากให้ตู้สายแหลกไปไหนไปทำอะไรบอกได้เลยค่ะ เพราะว่างานหลักของตู้สายแหลกคือกิน เที่ยว